มา สวัสดีค่ะ บัดนี้มาเก็บหญ้าตั๊กแตน โอ้ หลายปานหยังบัดนี้ เดี๋ยว เดี๋ยวสิเก็บก่อนเด้อ หญ้าตั๊กแตนบัดนี้หลายขนาดจ้ะ <laughs> เก็บไปกินได้ แซ่บ กำลังพอกิน นี่ผัก อันนี้ไปกินกับตำบักหุ่งได้จ้ะ หญ้าตั๊กแตน กำลังงามจ้ะนี่ กินได้เด้อ แซ่บ นี่ ช่วงกำลังพอกินจ้ะ ประมาณเนี้ย ประมาณนี้กำลังพอกิน กำลังแซ่บ หญ้าตั๊กแตน แซ่บหลาย กินให้เบิ่งจ้ะ มันแซ่บอีหลี กินได้ กลิ่นถั่วลันเตาเลยจ้ะ มันคือต้นถั่วลันเตาเลยจ้ะ กลิ่นอันเดียวกัน รสชาติอันเดียวกันจ้ะ กินได้จ้า นี่หญ้าตั๊กแตน ข่อยฮ้องอันผักถั่วลันเตาตัวนี้ แซ่บจ้ะ แซ่บหลาย ตอนช่วงนี้กำลังเก็บได้ มันกำลังอ่อนจ้ะ เดี๋ยวปล่อยให้เขาวันสองวันนี่ โอ้ย กินไม่ได้จ้ะ กินไม่ได้ เพราะเขาจะอายุเยอะขึ้น มันจะกินบ่ได้ มันก็ไม่แซ่บ แซ่บจ้ะ กินถั่วเลยเนี่ย คือยอดถั่ว เหมือนยอดถั่วเลย สิพาเก็บนี่ มาจอบเที่ยวจอบเบิ่งจนมันใหญ่ <laughs> จอบเบิ่งก็จอบเบิ่ง จอบเบิ่ง อร่อย ถั่วลันเตา เยอะจ้ะ หาเก็บผักกินเนี่ย สบาย ช่วงนี้ ไม่ต้องซื้อไม่ต้องหา ประหยัดเงินได้เยอะ <laughs> กินผัก กินผักจ้า เพราะเราเป็นคนชอบกินผัก แซ่บหลายถั่วลันเตา มันหลายจ้ะ กอนึงเนี่ย อยู่นี่มีกอนึงก็กินเท่าไหร่แล้ว เต็มกำแล้วเนี่ย ไปกินกับตำบักหุ่งนะ แซ่บแซ่บเด้อจ้ะ หญ้าตั๊กแตนนั่นเอง เขาเรียกหญ้าปาตังก้า <laughs> หญ้าปาตังก้า นะ นี่จ้ะ เดี๋ยว สิเด็ดให้เบิ่ง กับหลาย นี่ เด็ดก็คือ เด็ดใกล้ๆ เลย งามนะจ๊ะ โอ้โอ้ นี่กำลังอร่อย เด็ดเลยจ้า เดี๋ยวเขาอายุเยอะกว่านี้ได้กินบ่ได้ ช่วงนี้กำลังแซ่บ เอาไปกินกับตำบักหุ่งเด้อ กินกับจ้ำแจ่วป่นได้หมดจ้ะ จ้ำแจ่วบอง กำหนึ่งก็กินไม่หมดแล้ว <laughs> เดี๋ยวมาจอบอีก หลายจ้ะ เนี่ย ช่วงนี้หญ้าตั๊กแตนกำลังจะออก กำลังจะพอได้กิน เก็บได้เลย นี่ แซ่บหลาย นี่ เขาจะอยู่แบบนี้ มืดเนาะ นี่ นี่จ้ะ แซ่บ เก็บ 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 กำลังอ่อน กิน ทั้งเก็บทั้งกิน แซ่บหลาย โอ้ กินทั้งผมปะเนี่ย อร่อย อร่อย เขาขึ้นไม่กิน มันละแซ่บแท้ อร่อยแท้ ถั่วลันเตา หรือว่าหญ้าตั๊กแตน ปะตะกะ หญ้าตั๊กแตนจ้ะ เว้านัวหัวม่วน หญ้าตั๊กแตนนั่นเอง ได้กำหนึ่งจ้ะ ความงาม ได้กำหนึ่งความสวย นี่ กำลังอ่อนจ้ะ ประมาณเนี้ย กำลังอ่อน กำลังแซ่บ เด็ดแล้วก็กินเลยจ้ะ ไม่มียาฆ่าแมลงหรอก แซ่บเด้ อร่อย เอาไปจ้ำแจ่ว ผักวัชพืชที่กินได้ แซ่บหลาย โอ้ มันหลายอีหลีเด้อเบิ่งเนี่ย เดี๋ยวมาเก็บอีก มื้อหน้า <laughs> มื้อนี้กะเอาส่ำนี้ แฮ่งเก็บแฮ่งมันตัวจ้ะ แฮ่งเก็บแฮ่งมัน แฮ่งเก็บแฮ่งมัน <laughs> อ่อนๆ เนี่ย ส่ำเนี้ย อ่อนๆ กำลังแซ่บ คือเบือกระถิน มันขึ้นถั่วจ้ะ ยอดถั่วเลย ยอดถั่วเลยจ้ะ ยอดถั่ว โอ้ หลายอีหลีได้ปะเนี่ย เก็บแล้วมันก็ไม่หยุดเก็บแล้วมันสิสะอ่อนนะแม่ นี่แม่นเพิ่นดอก เดี๋ยวเก็บกินไม่ทัน เก็บกินไม่ทันน่ะ ภาษาผู้ไทย <laughs> ขลาดภาษาผู้ไทยวันละคำ เก็บตรงนี้มันอ่อนไงคะ เดี๋ยวโตกินบ่ทันเขาอีก เพราะว่าเขาโตเร็วมาก ถ้าเขาได้ขึ้นมาเขาโดนแดดโดนอะไรเนี่ย แป๊บเดียว เขาก็ไม่รอเราแล้วค่ะ แป๊บเดียวเขาก็โต เก็บนี่จ้ะ มันมันอีหลีเด้ ขยัน <laughs> ขยันเก็บขยันกินอีหลีนะ กินผักนี่จ้ะ ยอดนี่งามแท้ ยอดนี้ ยอดนี้ ยอดอ่อนๆ มีแม่นผุดดอก นี่ กำนึงละเต็มกำนี่ มันเลื้อยไป มันได้กอเดียวนะ หนึ่งกอ หนึ่งกอจ้ะ แซ่บหาย โอ้ ไหน เก็บ เก็บ จ้ำแจ่วค่ะ มื้อนี้นะ จะเอาไปจ้ำแจ่ว เอาไปจ้ำแจ่ว แจ่วมะพริกดิบ แจ่วบองได้หมดจ้ะ กำลังงาม เก็บเอา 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 บางหม่องมันยอดงามเนี่ย ถ้ามันงาม ถ้ามันเจริญเติบโตมันก็สิงามจ้ะ ยอดมันสิเป็นจั่งซี้ หญ้าตั๊กแตน งามจ้ะ เดี๋ยวสิถ่ายคลิปสั้นๆ ให้เบิ่งเด้อ ว่ามันอยู่แบบไหน <laughs> หญ้าตั๊กแตน หอยก็มักมักจ้ะ หอยก็มักกิน เพราะมันหวาน มันหวานคือจั่งอะ มันหวานคือจั่งถั่ว มันหวาน คนก็มัก หอยก็แซ่บ คนไทยไปอยู่ไหนก็ไม่อดตาย กินอะไรก็ได้ <laughs> กินอะไรก็ได้ I like Sverige ก็แบบนี้ละจ้า ขอบคุณมากนะคะที่มี <laughs> ผักให้เก็บได้กิน ยังมีเป็นแบบธรรมชาติเยอะอยู่นะ ขอบคุณนะคะ สาวผู้ไทยละมัก หาอยู่หากิน กินได้จ้ะ เพราะว่าเคยกินแล้ว ทำไมว่า ไม่เป็นไร อร่อย ได้เต็มกำแล้วจ้ะ กำนึง ไปกินสด ลวกกินได้หมดจ้ะ โอเค นะ ไอ้บ้าบึก โอ้ ลวกกิน <laughs> โอ้ งองแงงงองแงง ได้แล้วเนี่ย หญ้าตั๊กแตน ผักตั๊กแตน สิเป็นประมาณนี้ สวยจ้า งาม เดี๋ยวสิเฮอเบิ่ง ต้นเขาจะอยู่แบบนี้ ต้นเขาจะอยู่แบบนี้ นี่จ้ะ เดี๋ยวเอียงให้ดู นี่จ้ะ หญ้าตั๊กแตน ต้นเขาจะเป็นแบบนี้ กอเขาจะเป็นแบบนี้นี่ กอเขาเต็มนี่จ้ะ หญ้าตั๊กแตนมันจะเลื้อย เลื้อยไปตามพื้นดินแบบนี้นะจ้ะ นี่ งามนี่ กำลังงามนี่ อันนี้คือหญ้าตั๊กแตนนี่ แบบยอดงามๆ นี่ กำลังอ่อนจ้ะแบบนี้นะ อันนี้มีอยู่กอเดียวจ้ะ มีอยู่กอเดียวพุ้นนะ งามจ้ะคือจ้ะ โอ้ย เก็บกินกะบ่หมดจ้ะ มันสวย มันงาม โอเค เก็บผักได้แล้ว มาวันนี้ก็ไม่เสียเที่ยว ได้ผักไปกิน หญ้าตั๊กแตน ใครชอบคลิปสาวผู้ไทยพาเก็บผักก็ฝากกดไลค์กดแชร์ ช่วงนี้เก็บผักตามฤดูกาลค่ะ เฮดู